หืมตอนนี้เราจะไปตลาดประมงใหม่ชลบุรีนะครับ เนี่ยพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นแบบอืมมันจะเป็นแบบ ทางเข้าบ้านคนนะ มันสวยมากเลยพี่เจ้า อ๋อนี่มันเป็นถนนเลียบทะเลเหรอพี่ เราก็มามั่วเนาะ นี่ไงนี่เป็นรีสอร์ทไง เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ตรงนี้น้ำเค็มกว่าด้วย
ชิมได้เลยไหม
ได้
ไม่เอาอ่ะ
ลองชิมสดๆดิ เดี๋ยวหนูจะแกะให้อ่ะ
โหสดมากเลยอ่ะ
อ่ะ
ฮะ เนี่ยนะ
ลองเลยพี่หวาน
อือหือ
มันหวาน
ก็หวานอยู่แต่ว่ามันก็ เค็ม
เป็นน้ำเค็มไงพี่
ทำไมมันหนาวอย่างนี้ล่ะ เนี่ยที่จริงอันเนี้ยซื้อก็เหมือนอันเมื่อกี้ปะ นี้ ที่ที่จริงอะที่นี่ไม่ต้องมาซื้อก็ได้นะ
เนี่ยคือหาดมดเลยว่ะมด
ก่อนหนึ่งกลับมาซื้อ
เบิ้งแปลว่าดูใช่ไหมพี่
หืม
ว่าใหญ่อะหัวไข่ของมัน
เอายังก็
รถไหม
ยกให้แต่ผมน้อยไหม
รับมึงมายังเป็น
ทดสอบความสดปิดแม่นั่น
ขีดร้อยเดียวให้แปดบาท
เนี่ยจับตัวนั้นนะตัวแดงๆ
แม่ค้ากระสดบ่
เมนไม่ค่ากระสด
เรียบร้อย
แล้วค่ะเนาะสองร้อยสามร้อยยี่สิบจ้ะ อันนี้จะ สองกิโลกับครึ่งโลจ้ะ
ช่วงนี้กั้งยังไม่ขายเลยนนท์หรือว่าขายแล้ว
ขายจะมีสองจาน
เนี่ยพี่นนท์อันนี้ย่างอร่อย มีปาร์ตี้คือแค่ กุ้ง อ๋อมันจะหนี ร้านไหน จ่ายจ่ายเงินนี่เด้อ อะไรนะเจลลอนมาจี
อร่อยค่ะจิ้มไหนได้จ้ะ
เอาเจ้าท้ายรูปบ่ ร้านนี้เขาขายกุ้งแห้ง ซิมได้ปะซิมได้
จิ้มได้จ้า
หืม พี่น้องสิกินกุ้งแห้งนี่ต้องไปแช่น้ำก่อนนะ เหลืออยู่สามตัว
จอยแท้
พอตะลอตเตอรี่เว้ย
บัดอยู่ในลูกคืออ้วนแท้
มันขยายเนาะ เออ
ใช่ คิดเอาอะไรป่ะ ก็คือที่ไปตากผ้าน่ะ
หอยหวาน หอยเซอรี่วะสัน เออ จ้า แมงกะพรุนหรือผ้าขี้ริ้วนี่ อือหือ กรอบมาก อืมเหมือนหอยเชอรี่เลย แต่แมงกะพรุนอร่อยจริงๆ อืม เนาะ มา กั้ง
กั้งกระดาน
จับถ่ายรูปได้นะ
อ่ะเดี๋ยวไม่เข็ดอ่ะไม่เข็ดอ่ะ
ผมเคยแล้ว ยิ่งดิ้นยิ่งแบบเนื้อออกเลยอ่ะ
ร้องลั่นเลย
อย่างนี้แล้วก็จับข้างๆระวังนะ
จะได้เป็นประวัติศาสตร์ปูบางแสนหนีบ
อืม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 ตัวว่า
ไข่ยังพี่นี่
ปูเนื้อค่ะ
นี่ปูเนื้อ
อ๋อมันไม่เหมือนกันเหรอปูเนื้อกับปูไข่
ไม่เหมือนกับปูไข่ปูตัวเมีย
อ๋อ
ไซส์จัมโบ้เลยนะเนี่ย
ที่เขาไปดองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ดองแจ๋วเลยไข่จิ๋วเนี่ย
อร่อยมาก
เหมือนกันหมดเลย ไอ้นี่เก๋านะ
ปักเป๋า ทำไมอันนี้ไม่เหมือนเพื่อนอ๋ออันนี้เรากิน
อันนี้เป็นตัว
อ๋อเป็นตัวไม่ใช่หนวดเนาะ เนี่ยอันนี้ลูกมันอะ
ตัวละจริงเหรอ
เนี่ยตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาพี่น้องมาได้โลด ของสดสด
ไป อยู่ฝั่ง
เนี่ย ตะวันตกดินแล้ว อยากกินตำกล้วยอ่ะ ป๊าด
มีกล้วยด้วยเอาอีกแล้ว
เสี้ยนลัง <laughs>
อีด อีด
อันนี้มีตำอะไรบ้างครับเนี่ย
มีสูตำ
เออขอจะกินเบิร์ดบ่ได้
เอาตำตำบักกล้วยบ่
อยากลองลองตำกล้วยไหมบ้านเฮาไหม
เออเอาตำบักกล้วยบ่
แมน
เอาเผ็ดบ่
อันกลางๆครับ
เอากลางกลาง
อีสานพาสวบ
พี่นนท์เราไปจ่ายเอานะ วางก่อนไหม
กันไทยลงยูทูบกันก็คือกินเผ็ดเผ็ด
งั้นพี่นนท์ไปเอารถไหมล่ะ
วางวางไว้นี่นะ
เออเนี่ยเอารถมาจอดนี่ก็ได้
วางไว้นี่นะ
อย่าวางไว้นั่นแหละกองไว้นั่นละ
วางรถ
นี่ร้านอะไรเนี่ย
ไอ้น้องส้มตำ
เจ๊น้องส้มตำนี่เห็นบ่เจ๊น้องนี่เห็นบ่นี่
โอ้ยปูบ่น้อย
เราขายจนเป็นเศรษฐีแล้วด้วยเนี่ย
โอ้ยสมพรปากเด้อบัดนี้เด้อ
อยู่นี่ไงหนีไปไหนฮะ
เออ ขายจักอันโดนหรอบ่ครับนี่หลายปีแล้วบ่
ขายหลายปีแล้วครับขายสิบกว่าปีแล้ว
แต่ก่อนโควิดพุ่นบ่
แม่นแม่นื
อ ม นี่เห็นบ่เราอยู่ที่ร้านร้านเจ๊น้อง ตำซูแนวตำหน้าตำหลัง เจ๊น้องชอบตำ อันนี้ของจริงหรือของปลอมนี่
ของจริงเบิดเลย
เจ้าคือเฮ็ดดีแถวว่า ดูเฮ็ดเนาะ มะเขือคืนก็มีเห็นบ่เนี่ย
สวย สวยเน่าจริง
กล้วยเพิ่นก็เอามาเบิดเครือ
ขาดต้นขาดต้น
อ๋อ ร้านนี้เด็ดใครมาก็ต้องสั่งตำกล้วยแม่นบ่
แม่นแม่น
แมน
กับกับตำอีหยังที่แบบคนมาสั่งหลายๆ
ตำกล้วยกับตำปลา
อ๋อตำปลาแบบ
ตำปลาตำหัวหอยสัตว์นะ
อ๋อ งั้นเอาตำป่าด้วยครับ
ครับ
ข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวหนึ่งด้วย
มีหมูแดงใส่ป่ะนี่
บัว มันมันขัน
<laughs>
ราคาเท่ากันไหมพี่ เท่ากันครับ เอาเลย
สิกินหยังละเมือง
เออกินแต่ตำสมอ่างกันหลายหังว่าเห็นย้ำใดหังว่าอู้ไปตำสมกินก็น่าสนุกว่ะ เดือกเดือก
เจ้าเป็นคนจังหวัดใดนี่
อยู่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อบุรีรัมย์ ห
ซิมบู
เสนอราคา
ฮะหกสิบบาทครับ
จักบาท หกสิบ
ครับ
โอเพียงดอก
อืมนี่หกสิบบาท
อีต่อไปก็เป็นตำปลานี่อ่ะเอาแล้วของกินเราล่ะ
ตำปลา
เอาอะไรอีกอ่ะ ไม่มีอะไรให้กินแล้วนะ
เลย อะไรที่เราซื้อมาเนี่ยเลย
ขึ้นรถไปแล้ว กินนี่ข้างถังขยะนะ
แมงกะพรุนหอยจ้อไง
กินเสร็จลงถังขยะเลย อ่ารอนี่นะ วนวนก่อน
โอ้โห ปูจอ อืม อืม ที่เราเห็นอยู่คือเนื้อปู แน่นๆ อื โอ้โห ถ้าตกลงไปนี้เขาก็จะด่านะ เราจะชิมตำกล้วยกัน ความดีดี แบตกล้องกับสิบเอ็ดพอ นี่ ตำกล้วย อืม นึกถึงตำกล้วยเชียงคานเลยนะ ไม่อยากไปอีกเลย เนี่ยไพ่ประจำเป็นปอบเนี่ยใกล้มาเนี่ย ตำปลาใส่หน่อไม้พร้อม อืม ก็อร่อยดี ชอบชิมเที่ยวนะครับบางแสนใกล้ๆเลยมาโหลดพี่น้อง ทุกอย่างคืออร่อยมาก อืม กรอบ
สีมันสวยว่ะ
คลิปนี้คุ้มมากเลย กล้องเราก็สวยมาก ออสโม รุ่นใหม่เลย โคตรสิหาได้ได้กล่องตัวนี้ สำหรับมือนี้ก็เอาไว้สำเนียพี่น้อง เดี๋ยวขอไปดูดดื่มบรรยากาศก่อนเมื่อเบิ่งตากล้องอยู่นี่ คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องว่าเขาสิพาไปเที่ยวไสที่นี่ซ้ำนี่ละ